สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายหนูAK นะคะ วันนี้ยายหนูไม่ได้ไปทำงาน เพราะว่าลูกชายคนโตมีนัดกับหมอตาที่ซีแอตเทิล ก็เราจะไปให้หมอ ตรวจดูตาเนอะว่า
In 800 feet, turn left onto Washington Street.
มีโอกาสที่จะรักษาให้หายหรือเปล่านะ มีเปอร์เซ็นต์ในการรักษามากน้อยแค่ไหน ถ้ามีเราก็อยากทำเนาะเพราะว่าที่นี่ คิดว่า
Turn left onto Washington Street.
เทคโนโลยีในการรักษาหรืออะไรมันก็น่าจะดีกว่าที่เมืองไทย ก็เผื่อจะมีความหวังเนาะ
Homeless camp.
อันนี้ก็เป็น คนไม่มีบ้านอยู่นะ กลุ่ม homeless ของ ซีแอตเทิลตอนนี้เรามายังไม่ได้เข้าไปถึงใจกลางเมืองซีแอตเทิลนะ กองทัพเดินด้วยท้อง Hello man Handsome man คิวยาวเลยแมคโดนัลล์ แล้วก็ไม่มีห้องน้ำให้เข้า เพราะว่าข้างในไม่บริการยังไม่มีบริการให้นั่งกินข้างใน เราก็ต้องสั่ง to go อย่างเดียว แล้วเดี๋ยวไปหาที่นั่งกัน อยากจะเข้าห้องน้ำก็เข้าไม่ได้ อั้นไปก่อน
Nope.
McDonald's, how can I help you?
All right. It's not the number 7, dear. Chicken. Looking for like a chicken nuggets meal.
You want the 10-piece meal?
The 10 piece.
Yeah.
That's number 5.
Okay, yeah, number 5 meal with a root beer, no ice, and a number 2A combo, Coke or Pepsi, whatever you serve.
Any sauce with the nuggets?
Yeah, the sweet and sour sauce
Sweet and sour.
and ketchup too.
And ketchup, please.
Anything else for you today?
That should be everything.
Yep.
Hey, toast 2105 first window.
Okay.
Thank you. You too.
จ่ายเงิน เมื่อกี้ช่องเมื่อกี้นี่สั่ง อันนี้จ่ายเงินแล้วก็เดี๋ยวช่องหน้านี่ก็คือรับของ
Thank you.
โอ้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  <laughs>
What?
No, that lady, she's back up.
Oh, what is she doing? She's going totally the wrong way.
No, the long queue, long line, she don't want.
Yeah, she'd go out and around.
Take the next right onto North North Gateway, then turn right after McDonald's.
She changed her mind. No, I don't have much time. I have to go back to work.
Use the app.
Use the app. Thank you. เราจะไปหาที่นั่งกิน เพราะว่าในร้านเขายังไม่เปิดให้กินเนาะ ไปหาที่นั่งกินที่ลานจอดรถที่คลินิกหมอ แล้วก็แถวนั้นอาจจะมีห้องน้ำให้เข้า สองหนุ่มเขาไปเข้าห้องน้ำกันยายหนูอยู่คนเดียวก็จัดการ นี่ก็คือ chicken nugget ของที่นี่นะ คิดว่าคงจะคล้ายๆกับที่เมืองไทย อันนี้ก็เป็นซอส sweet sour sauce ก็ยายหนูจะชอบอันนี้มาก sweet and sour sauce ไอ ชิ้นก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะ chicken nugget ก็ทอดกรอบเหลืองดี แต่ว่าเฟรนช์ฟรายนี่ไม่ผ่าน เฟรนช์ฟรายเหี่ยวมาก เหี่ยวมากๆเลย นิ่มแล้วก็เหี่ยวเหมือน ทอดยังไม่ค่อย ได้ที่ ก็ เดี๋ยวยายหนูจะกินแล้วก็รอ สองคนนั้นเขาจะเข้าไป ดูห้องน้ำแล้วก็ดูว่าคลินิกอยู่ตรงไหนด้วย ก็มีเวลาเหลือแค่ไม่มาก แต่เขาไม่ให้เข้าไปก่อนเวลานะ เขานัดไว้เวลาไหนก็ให้ไปถึงในเวลานั้น